안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเด็กๆ New Jeans กันนะครับหรือว่าเด็กๆ Jeans ใหม่นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ New Jeans เนี่ยได้สร้างเรื่องราวตั้งแต่เดบิวต์เลย ในตอนนี้นะครับนอกจากความนิยมของ New Jeans เนี่ยที่จะได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากมายแล้ว ในเรื่องของอัลบั้มนะครับก็ได้รับความสนใจมากมายเลยทีเดียวเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้นะครับยอดพรีอัลบั้มล่วงหน้าของ New Jeans นั้นเนี่ยมียอดทะลุ 440,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยอัลบั้มของ New Jeans นั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยให้พรีออเดอร์ในวันแรกตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมมาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วประมาณ 3-4 วัน ยอดอัลบั้มที่พรีออเดอร์กันไว้เนี่ยทะลุ 440,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ยังคงต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่ายอดพรีเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งอัลบั้มของ New Jeans เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยน่าซื้อมากเลยจริงๆ มีด้วยกันเนี่ย3แบบนะครับที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้สั่งซื้อกันไว้ แบบแรกนะครับก็จะเป็น Blue Book Version มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย6เวอร์ชันของ New Jeans 1เวอร์ชันนะครับแล้วก็แยก member อีกเนี่ยคนละ1เวอร์ชันกันไปเลยและอีก1แบบนะครับนั่นก็คือ Weverse Album Version นั่นเอง 2 แบบเนี่ยยังไม่พอนะครับยังมีแบบที่ 3 ซึ่งแบบที่3เนี่ยเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากๆ และก็ได้รับการสั่งซื้อเนี่ยมากๆเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นั่นก็คือ Black Version นั่นเองซึ่งเป็น Limited Version ด้วยอัลบั้มนี้นะครับก็จะเป็นมาในรูปแบบของกระเป๋า 3 สี 3 แบบด้วยกันนั่นก็คือ Black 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 White แล้วก็ Black Red นะครับ 3 แบบ 3 สี ที่จะมีอัลบั้มเนี่ยอยู่ด้านใน ซึ่งแต่ละอัลบั้มนะครับก็จะมีอะไรที่อยู่ในนั้นเนี่ยแตกต่างกันไป แฟนๆเนี่ยก็เลยสั่งซื้อกันมาบางคนเนี่ยสั่งมาทุกอย่างอย่างละหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก๋มากๆเลย เก๋ตั้งแต่คอนเซปต์ของวงมาจนถึงการโปรโมทนะครับ รวมไปถึงอัลบั้มเองเนี่ยก็ยังเก๋มากๆเลย งานอาร์ตของ New Jeans เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆ ดีตั้งแต่คอนเซปต์ยันการโปรโมทมาจนถึง MV และในงานอาร์ตของอัลบั้มเนี่ยก็ยังดีมากๆอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยที่ยอดสั่งซื้อเนี่ยจะทะลุ 400,000 ไปแล้วนะครับ เพียงแค่ปล่อยให้พรีออเดอร์ล่วงหน้าเนี่ยได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายอดเนี่ยเยอะมากๆเลย แฟนๆเนี่ยคาดหวังกันแล้วนะครับว่ายอดอัลบั้มของ New Jeans นั้นจะทะลุ 1 ล้านได้แน่นอน ยังไงก็ตามนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ New Jeans หรือว่าอยากติดตาม New Jeans เนี่ยแล้วก็อย่าลืมซื้ออัลบั้มอุดหนุนอัลบั้มสาวๆกันด้วยนะครับ มาสร้างความยิ่งใหญ่มาสร้างความอลังการสำหรับการเปิดตัวเดบิวต์อย่างเป็นทางการของ New Jeans กับยอดขายอัลบั้มกันสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวอัลบั้มของ New Jeans ให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็รับทราบกันสำหรับ New Jeans นะครับอัลบั้มเนี่ยก็จะได้มีการวางขายอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหาคม ในตอนนี้ก็ยังคงสั่งซื้อพรีออเดอร์กันได้อยู่นะครับและเพลงของ New Jeans ในอัลบั้มนั้นเนี่ยก็ปล่อยมาให้ได้ฟังแล้วก็ได้ดู MV กันไปแล้วนะครับใครที่อยากฟังเพลง อยากดู MV เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็มารอดู MV ตัวสุดท้ายของ New Jeans กันกับเพลง Cookie นะครับที่จะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ New Jeans กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง